สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมีแบบเหรียญโปรยทาน เป็นลายง่ายๆ สวยและก็ทำไม่ยาก มาฝากทุกคนให้ได้ลองทำตามกันดูอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้ลักษณะนี้เลย นี่นะคะด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ลายนี้นะคะสำหรับมือใหม่ก็สามารถฝึกทำได้ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นเพียงแค่ สาม เส้นในการทำลายนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นก่อนเลย ริบบิ้นที่ใช้นะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดเบอร์สองจำนวนทั้งหมดนะคะ สาม เส้น แล้วก็จะตัดความยาวของริบบิ้นอยู่ที่เส้นละ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย ให้เราพับริบบิ้นนะคะ เหลื่อมกัน เหลือไว้ประมาณ หนึ่ง นิ้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตรงกลางของริบบิ้นให้เป็นรอยพับไว้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านยาวนะคะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน แยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำเอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ เราจะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับกลางออก แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่สองขึ้นมา จากนั้นเราก็ดึงจัดให้ริบบิ้นกระชับนะคะ พอกระชับแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมนูนขึ้นตรงกลางแบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะมาทำการแยกริบบิ้นออกให้เป็นฐานหก ก็จะมาเริ่มจากคู่ด้านล่างก่อนเลย ให้เราพับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน คู่ด้านบนนะคะ เราก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเราก็จะสอดเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงให้ริบบิ้นกระชับเลย นี่นะคะ พอกระชับแล้วให้เรากดทั้งสามด้าน ให้เป็นรอยพับไว้ด้วยนะคะ กันริบบิ้นจะเลื่อนหลุดออกมา ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำ เราก็สามารถใช้เป็นเทปใสนะคะ แปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นทรงกลมนะคะ ก็จะมาเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็จะจับลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำเอาเส้นที่สองขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น ทีนี้นะคะเราก็จะวางเส้นแรกลง แล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วนะคะก็จะวางเส้นที่สองลง แล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สามลง แล้วก็เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน ตรงนี้นะคะเราก็จะมีสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนข้างหลังก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้น เราก็จะวางเส้นแรกเหมือนเดิมนะคะ วางลง แล้วก็จะเอาเส้นที่สองมาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง อยู่ข้างกับเส้นที่เราวางลงเมื่อกี้เลย นี่นะคะ แล้วก็จะเอาเส้นที่สามสอดรูที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะดึงจัดนะคะ ให้ริบบิ้นกระชับ ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย ในส่วนของด้านนี้นะคะ เราจะทำการพาดข้ามริบบิ้นสองเส้น ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะหยิบขึ้นมาแล้วก็นับข้ามไป หนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็วางพาดมาแบบนี้เลย แล้วเราก็จะวนจากทางด้านซ้ายมือก็คือเส้นนี้ นับไป หนึ่ง สอง นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็ข้ามสอง เสร็จแล้วตรงนี้ก็ข้ามสองมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นแค่สองเส้นสุดท้ายแบบนี้ ให้เรานำเหรียญใส่เข้าไปด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสอดล็อกริบบิ้น เอาเส้นแรกนะคะ ด้านบน นี่นะคะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างเส้นที่เราวางลงเส้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเลย แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สอง สอดรูที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สอง นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลย เราจะดึงจัดในด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะทำให้เราดึงได้กระชับกว่าด้านที่แล้ว เราก็ค่อยๆดึงวนไปนะคะ พอกระชับดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วเราก็จะสอดข้ามริบบิ้นสองเส้น หรือสังเกตง่ายๆนะคะ เราจะสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลย แล้วก็จะดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เอาเส้นที่สอง ทำเหมือนกันเลยนะคะ สอดข้ามสองเส้นแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึง สอดแบบนี้นะคะ ข้ามสองเส้น วนไปจนครบทั้งหกเส้นเลย พอเราสอดครบแล้วนะคะ เราก็จะดึงจัดอีกทีนึง ยิ่งเราดึงได้กระชับนะคะ ตัวชิ้นงานของเราก็จะยิ่งออกมาดูสวยนะคะ นี่กระชับแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้นะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นทรงดอกกุหลาบตูมก่อนนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้เหมือนเดิม เราจะจับริบบิ้นนะคะ โค้ง ในลักษณะนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะสอดลงไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำนะคะ นี่ แล้วก็จะดึง ดึงประมาณนี้ก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งดึงแน่น นี่นะคะ เสร็จแล้วก็วนทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็จับโค้งแบบนี้เลย แล้วก็สอดลงไป ด้านหน้าของเส้นที่เราทำนะคะ ก็จะสอดเรียงช่องกันออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันเลย วนไปจนครบหกเส้นเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้แน่นกระชับนะคะ ค่อยๆดึงทีละชั้นวนไป พอกระชับดีแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นดอกกุหลาบตูมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วก็จะสอดข้ามสองเส้นเหมือนเดิม นี่นะคะ หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้น เราจะสอดแบบนี้นะคะเหมือนกันเลย จนครบทั้งหกเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงอีกทีนึง นี่นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมา ทีนี้นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของกลีบรอบด้านนอกแล้วนะคะ ให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางด้านขวา เสร็จแล้วนะคะ ให้เราม้วนริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็จะสอดลงไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำเลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ จะข้ามริบบิ้นหนึ่งเส้น แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ดึง อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดึงจัดแต่งทีหลังก็ได้ ตามด้วยเส้นที่สอง บิดไปทางด้านขวาเหมือนเดิม แล้วก็ม้วนขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็สอดลงไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำนะคะ ริบบิ้นก็จะข้ามหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ทำเส้นที่สาม ทำเหมือนกันเลย บิดไปทางด้านขวาแล้วก็ม้วนขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำ เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย จนครบทั้งหกเส้น พอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาจัดแต่งให้กลีบของเรานะคะ เท่ากัน เราก็ค่อยๆดึงแบบนี้นะคะ พอเท่ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาเลย ด้านนี้นะคะเราจะทำการตัดก่อนนะคะ ค่อยสอดเก็บทีหลัง เราก็จะวัดริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็ตัดตรงแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัดวนไปจนครบหกเส้น พอครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สอดเก็บได้เลย สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะเราก็ดึงก่อนนะคะ ถ้าความรู้สึกของเรารู้สึกหลวมนะคะ เราก็ดึงก่อนค่อยสอดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้างหลังแบบนี้ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นลายอีกลายหนึ่งนะคะ ที่สวยแล้วก็ทำไม่ยาก อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์ และก็กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย